สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไรทองเพชร
สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ ทุกท่านนะคะ สวัสดีครอบครัวพี่ปานะคะ พี่บัวผัดตาแดงนะคะ
ครับผม
ที่ส่งนะคะ ส่งนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะ จะเปิดกล่องก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ
พร้อมหรือยังครับ พร้อมยังครับ
มีเขาว่ามีทองเพชรนะคะแม่แม่จ๋าดูนะคะ พี่ปาค่ะดูทองเพชรนะคะ หิวแล้วนะคะ สงสัยได้กินแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะนี่ได้กินแล้วนี่ทองเพชร อยากกินแล้วอยากกินแล้วพ่อโว้ยให้ผมกินน้อย ผมอยากกินแล้ว รู้ลูกอะไร ป๊าด
อะไร
ลูกแม่ ลิ้นจี่แม่อุ้ย ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ดูนะคะ พี่ฟ้าขาโอ้ดูแม่แม่ขาดูนะคะ ลูกใหญ่มากเลย ทองเพชรบอกว่าพ่อโว้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะปอกให้
ข่อยขอกินแน่ข่อยขอกินแน่
ตอนนี้ไม่ต้องปอกนะครับเพราะว่าทองเพชรนี่
ต้องปอกก่อน
กินได้นะครับลองดูนะครับ
หรอ
เขากินได้ไหมเอาสวัสดีครับก่อนเพชรเอ้ยสวัสดีครับก่อนลูกครับ หวานหวานเสียงด้วย
ลูกยังไงใหญ่เทะลูกแม่
ชิมก่อนนะครับให้ชิมก่อน
โอ้โหลูกใหญ่จังเลยเท่าหัวช้างเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ เอาน้องต้าเอาป้อนน้องต้าก่อน เอาน้องต้ามา
นี่ครับ
เดี๋ยวแม่ยายถ่ายให้ดูถ่ายน้องต้าให้ดู
มาทำอะไร เดี๋ยวผมชิมก่อนนะ
โอ้กองพิมพ์
โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยครับ
อันนี้ เอาทองเพชรขออีกแล้วทองเพชร บอกลาทองเพชรสิกินอีกบ่นี่ฮะ โอ้โหทองเพชรขออีกแล้วนะคะทองเพชร สงสัยหิวมากเลยทองเพชร ทองเพชรบอกว่าอร่อยจังเลยพี่ปาครับ
เอา
อร่อยจังเลยคร
ยกสูงๆหน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้แม่หน่อย
ับ
หนึ่งสองสามโอ้โห
โชว์แม่แม่ก่อน นี่ค่ะ
เอานอนลงนอนลง
ขอบคุณพี่ปานะคะ
นอนลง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 ก่อน
ที่ส่งลิ้นจีนะคะมาให้กับครอบครัวทองเพชรนะคะ
เอานอนลงนอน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 ลงนอนนอนนอนลง
แล้วก็แม่ของพ่อหวอยด้วยนะคะแล้วก็แม่ของแม่ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวทองเพชรด้วยจ้า
ครับผมเราก็จะไปส่งนะครับดูครับ
เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะไปส่งนะคะส่งให้ พ่อหวอยส่งให้แม่ของพ่อหวอยนะคะแล้วก็แม่ของแม่ใหญ่นะคะ
ครับผมเรียกว่าคุณปู่กับคุณยาย
คุณปู่กับคุณยายนะคะปู่กับยายนะคะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะครับผม
เดี๋ยววันนี้แม่ยายก็จะไปส่งนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่ปา
ขอบคุณพี่ปา
ขอบคุณพี่ปา FC บัวบานแล้วก็พี่บัวผัดตาแดงที่ส่งพัสดุมาจากจังหวัดเชียงร
FC บัวบานแล้วก็ พี่ผัด ตาแดงที่ส่ง ส่งมาให้ครอบครัวของพ่อหวอยนะคะ
จ้าจ๋าลูก
ครับครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
พ่อแม่ของพ่อไหว
ครอบครัว
เปิด
ครอบครัวใหญ่
ใหญ่นะคะ
เปิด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 
นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ว่า แม่แม่ FC ส่งอะไรมาให้
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
อ่ะเปิดเปิดเปิด
ลุ้นแล้ว
อ่ะ
ทีนี้
ลุ้นอีกนะคะตอนนี้นะคะ
ลุ้นลุ้นลุ้นนะส่งอะไรเอ่ย
เออรอลุ้นรอลุ้น
ลุ้นนะคะตอนนี้นะคะลุ้นแล้วนะคะ
ลุ้นนะคะว่าคืออะไร
หนูมองไม่เห็น
ไม่เห็น
โอ้ยหนูมองไม่เห็นนะคะ
มองไม่เห็น นะคะ
เยอะด้วย
เออ
นี่นะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ลิ้นจี่ขี้ลายแท้
ได้อะไรเนาะนี่
โอ้
โอ้
อะไรเนี่ย
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
สวยมากเลยสวยค่ะ
นี่ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ
นะคะ
โอ้โหทุก
เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก
คนดีใจมากนะครับ
อ่ะชิมชิมชิม
โตๆมากเลยค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิม อ่ะชิมก่อนชิมก่อน
ลิ้นจี่ลูกใหญ่ตัวโต
อันนโมชิมอ่ะคุณแม่ชิม
ดูนะคะตกใจมากเลยนะคะพ่อครอบครัวของพ่อ
ชิมนะครับชิมคนละลูกก่อนนะครับ
ที่บ้านเราไม่เคยมีนะคะแบบนี้บ้าน
นะคะไม่เคยเห็นนะคะ
ไม่เคยมีนะครับ
เราไม่มีผลไม้นะคะ
เท่าไข่ไก่เลย
บ้านเราไม่มีผลไม้
ใหญ่มาก
อัน
เลย
กินลูกเดียวอิ่มเลยนะครับ
กินลูกเดียวอิ่มเลยนะคะพ่อบอยบอกว่า
ก็เป็นดู
กัดกันอีก
อันน้องหนูนาหนูนา
โอ้ น้องไปข้าวลูกไปข้าวไหมคะ
คุณแม่พ่อไหวจะชิมก่อนโลหมูเลยได้ไหม
อันนี้
ก่อนหมูเลยสิคุณแม่
เอาคุณแม่ชิมก่อนนะคะ
ชิมเลยครับชิมเลยครับ
ชิมเลยค่ะกินเลยค่ะ
น้องของพ่อไหวกินผลไม้ไม่ได้
อร่อยไหมคะ
เป็นตา
อร่อยจังเลย เป็นโรคไตกินผลไม้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
จ้า
คร
ดูนะคะแล้วตอนนี้ก็กำลังกินอยู่นะคะตอน
ับผมอ้าวอร่อยไหมครับ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยว
นี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่
ชิมก่อนค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ะ
อร่อยจังเลย
แซ่บบอแซ่บบอ
เอาอีหนู
แซ่บแซ่บ
เอาลูก
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ อร่อยไหมครับ
แซ่บมาก อันนี้หลานบอกอร่อยมากเลยไม่เคยได้กินลิ้นจี่จากจังหวัดเชียงรายนะคะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดเอาเอาชิมชิมแต่ละคนชิม
ที่อีสานไม่มีลิ้นจี่นะคะที่อีสานเนี่ย
พี่นาพี่นาอร่อยไหมลูก โอ้อร่อย
อร่อยไหม
ต่างคนต่างอร่อยนะครับผมโอ้โห
อร่อยพี่นาอร่อย กระ
กิน
อร่อยมากเลยค่ะ
ปอกเปียกมันออกนะคะ
กันใหญ่เลยครับปอกเปลือกก่อนครับ
ปอกเปียกมันนะคะ
กิน3 ลูกคุณอิ่มเลยนะครับ
เลยคะ
ครับผมโอ้โ
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ห
มากมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
บ่เคยพอจักเทียพอแต่บักแง้ว
เคยเจอแต่มะเงียวนะครับ
อยู่บ้านมีแต่มะม่วง
ขอบคุณนะคะ
ไม่เคยมีผลไม้
โอ้โห
ลูกโตๆแบบนี้นะคะ
โอ้โห
โอ้ยเป็นบุญปากเขาเนาะ
อร่อยจริงๆ หวานด้วย
ครับผมหวานหวานลูกใหญ่มากเลยเนื้อ
ใหญ่มาก
ผลไม้
เยอะเนื้อเยอะไหมครับ
ผลไม้
เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
เมืองเหนืออร่อยของเขาจริงๆเลย
ครับผม ครับผมโอ้โห
ขอให้แม่แม่มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
อ้าวถ้าอิ่มแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณ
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 มาก
ค่ะ
ครับผม FC บัวบานนะครับ
ค่ะขอบคุณแม่แม่ FC ขอให้คุณแม่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่
ค่
คร
ะ
ะ สาธุ สาธุสาธุค่ะ
ับผม
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านของแม่ใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็จะ
เปิดกล่องนะครับ
เปิดกล่องนะคะ
ขอขอบคุณมากนะครับผม FC บัวบานนะครับคุณพี่ปานะครับเอา
พี่บัวผัดตาแดงนะคะ ที่ส่งกล่องวัสดุนะคะ
ใส่มีดดิ
มาให้กับ
มันก็ดึง
ครอบครัวของแม่ใหญ่นะคะ
ไหนมีดอยู่ไหน
ตอนนี้กำลังจะ เปิดกล่องนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้พ่อหวอยเอาพ่อหวอยเปิดเลยพ่อหวอย พ่อหวอยเปิดก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ลุ้นแล้วนะคะ
เปิดนะครับเปิดแล้วครับ รอลุ้นนะครับ
รอลุ้นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ดูมีดนะคะมีดใหญ่มากเลยนะคะ ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะคะโอ้
โอ้มาจากเชียงราย
ส่งมาจาก FC พี่ปานะคะ FC บัวบานนะคะที่ส่งกล่องวัสดุนะคะมาให้กับครอบครัวแม่ใหญ่นะคะ ตอนนี้กำลังเปิดกล่องอยู่นะคะ
เอา ไปเลย โอ้
เอาพ่อหวอย
แน่ ยิ้มเลยแก้มยิ้มเลย
น้องแพนไปเปิดเลยน้องแพน ไปกินให้ดูเลยค่ะ
ไอ้คนสามมันก็มาขอบคุณตลอด
นี่ค่ะดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้พ่อบอยลองกินดูนะคะ
มาแล้ว เอาชิมมาแล้วครับเอาชิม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 
แล้วก็ให้แม่นะคะพ่อนะคะพี่สาวนะคะ กินดูก่อนนะคะ
อ๋อ
ลิ้นจี่ใหญ่มากเลยนะคะขอบคุณพี่ปานะคะ ดูพี่สาวนะคะดีใจมากนะคะเอาหลานทำไมไม่เห็นมาเนาะของชอบนะคะ
มาตัวนะนาง
มานี่นะ
ของชอบของหลานๆนะคะแม่ๆด้วยนะคะ
มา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 
เอาชิมไหมครับ
เอาชิมชิมชิมก่อนเลย
ไอ้มาใครผมยังไม่มา
เอา
มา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 
ดูค่ะพ่อบอย <laughs> พ่อบอยหันหน้าเลยพ่อบอยชอบมากเลยนะคะ
นั่งมาชิมมา
พ่อก็ชอบนะคะเอาพ่อน้องตะพ่อบอย นี่ค่ะ
อ่ะชิมแล้วรู้สึกยังไงบ้างถามหน่อย
อร่อยมากเลยนะคะ รู้สึกเป็นยังไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ พี่สาวติดใจเลยนะคะแม่จ๋า
มันก็คือนะคนผู้เป็น
ดูนะคะพ่อก็กินด้วยแล้วนะคะเอาพ่อบอย
เอา
เอา ขอบคุณพี่ปานะคะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปานะคะที่ส่งกล่องวัสดุนะคะผลไม้นะคะมาให้กับครอบครัวทองเพชรนะคะขอให้พี่ปานะคะการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดสิ่งไหนก็สมปรารถนานะคะร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลมาจ้าเดี๋ยวแม่ยายก็จะกลับบ้านนะคะไปดูน้องทองเพชรนะคะแล้วก็น้องช้างนะคะทุกเชือกเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับเอาขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับผ ม ครับผม
เดี๋ยว
ต้องขอขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ับ